สวัสดีครับวันนี้กลับมาสำหรับ Minecraft นะ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัปเกรดอาวุธนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าอัปเกรดอาวุธยังไงแบบสมมุติเรายังไม่มีเลเวลใช่ไหมเราจะอัปเกรดเอ๊ะอันไหนก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ มันอยู่ที่เลเวลของเรานะฮะดูเลเวลได้จากไหนนะฮะนี่ฮะเลขเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นนะ ถ้า 1.8 มันจะมีระบบเลเวลเหมือนกันแต่มันจะไม่มีพวกเลขเลเวลนะ ก็นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่า craft อันนี้ยังไง นี่ craft อย่างนี้นะ เพชร2อัน หนังสือ แล้วก็จะได้ แต่นี้เราไม่เอา จะมาสอนในเชียนะ ก็ถ้าหนังสือนี่ใครไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้ ก็ดูหนังสือทำให้อัปเกรดอาวุธได้ ทำให้ เลเวลการอัปเกรดได้สูงขึ้นนะ สมมุติเราเลเวลประมาณ 40 ใช่ไหม เราอยากจะอัพประมาณ 30 อย่างเงี้ย มันก็ไม่ถึงนะ มันต้องมีหนังสือนะ นี่ลองเอาออกดูนะ ถ้าไม่มีหนังสือจะอัพเลเวลได้ต่ำมากนะ นี่ลองดู นี่3เป็นไง ได้อัพน้อยนะ อันนี้เป็นห้องวิจัยของผมเองนะ แล้วอันนั้นก็บ้านผมนะ ก็ ไม่ช่างมันนะ อันนี้เรามาสอนวิธี อันนี้ไม่ได้สอนไอ้นั้น ไม่ได้ชมเมืองซะหน่อย ก็ มีเพียงเท่านี้ละก็อัปเกรดอาวุธได้เฉพาะที่มีขีดพลังนะ ที่ยิงธนูไม่ได้นะ แล้วก็ชุดเกราะพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ลองอัปเกรดนั้นให้สนุกนะสำหรับวันนี้